เข้าสู่ช่อง <coughs> โอ้ย <coughs> ไม่ได้ไลฟ์นานเลย <coughs> อ้าวดิ้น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  มามา มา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  สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ได้ไลฟ์นานเลยครับผม จะขึ้นไหมไม่น่าขึ้นนะ <coughs> น่ามีแต่ดินกะทิเลยนะน่ะ นั่น <coughs> สวัสดีครับเสี่ยเบิร์ดครับ ผมเจมส์อ๋อสวัสดีครับเจมส์ <coughs> เสี่ยเจมส์เสี่ยเจมส์สวัสดีครับ งานเข้าเลยครับ ไม่ขึ้นหรอกวันนี้นะ ถ้าไม่เอาดินออกให้หมด ยับงานหยาบเลยโอ้เสียเจมส์ สวัสดีหนุ่มเอ็มครับ <coughs> อันนี้ก็มาช่วยครับแต่ว่ายังช่วยไม่ได้ครับ <coughs> เสียจะออกรุ่นไหนครับหกล้อโอ้ยังไม่รู้เลยครับ <coughs> สวัสดีครับหนุ่มเอ็ม ยับเลยเสียเจมยับเลย คืนนี้อีกยาวนานครับ รถเจ้าอะไร เสียบอยหายเสียบอยหายไปไหนครับ เสียบอยวิ่งดินอยู่นะ เสียบอยหายไปไหน ไม่ขึ้นล็อกวันนี้ แต่ขอให้ขึ้นครับ กินยังกินอะไรยังยังเลยครับผม ยังไม่ได้กินอะไรเลยครับไม่มีอะไรกินเลยเนี่ย จะมิดรถแล้วจะมิดคันแล้ว บานปลายเลยโอ้อ้าวดินถล่มโอ้ ดินถล่มดินถล่ม อันตรายมากเลยเนี่ย ตักออกเลย บังสังกะสีสีขอใช่ครับสีขอครับ ทำเทอร์โบยังยังเลยครับ สวัสดีแมคโครซิ่งดินด่วนครับ เออเอาออกเลย โอ้ต้องทำทางใหม่เนี่ยตรงนี้ เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเออเออเอาเลย ภาพไม่ค่อยชัดเลยเนาะ ไลฟ์สดใน YouTube ไม่จมดุแท้รถเสียเมา ทีมงานม้าขาวนะครับใช่ครับทีมงานม้าขาวครับ เสียวุฒิคือที่สุดแห่งยุทธจักรยุทธจักรอะไรครับ ยาวแน่คืนนี้ใช่ครับพี่อดุลยาว ยาวแน่นอนครับคืนนี้สวัสดีเฟิร์สไฮเวย์ จมหนักอยู่ กลางคืนมันดูอะแสงมันก็แบบแสงไฟมันก็ย้อนเนาะมองไม่ชัดเลย พนักงานแบกไม้ก็แบกมาเรื่อยๆครับ เสี่ยเจมมาช่วยแบกไม้หน่อยเสี่ยเจม สวัสดีหนุ่มสระกราวครับสวัสดีครับ หนุ่มสระกราวประโคนชัยคุณทองขายแล้วเหรอครับก็เขามัดจำแล้วครับผม จมหนักหนักอยู่ครับหนักอยู่หนักอยู่ ขุนทองก็ถ้าใครดูคลิปก็รู้แหละครับว่าเขามัดจำแล้ว นะครับก็ เอฟ ซี อยากได้ไปดูแลก็ให้ครับ เดี๋ยวปั้นคันใหม่อีกคัน ปั้นรุ่นไหนดีเนาะ ขายไปเก้าแสนครับผมเซเบน เอามาแล้วไม้โอ้ไม้มาเยอะมาก ผมกลับวันที่สิบห้าเสียเมาเอาซานี่มายะ เสียเมาเอาซานี่มาวันไหน จะได้มาถ่ายคลิปหน่อย ทีมงานดินด่วนต้องฮีโน่ครับเออแจ๋ว อ้าวโอ้ไปยืนตรงนั้นก็ถล่มตัว
โอ้โหไม่ไหวแล้ว
<laughs> โอ้ เกือบแล้วเกือบแล้วอ่ะ โอ้อันตรายอันตรายอย่าไปยืนตรงนั้น <coughs> ดินถล่มเลยเมื่อกี้ ดีไม่ทับคน โอ้อันตรายมากเลยเมื่อกี้ เปิดได้หมดเลยนี่ <coughs> ระวังไม่มีที่เดินมาด้วยลูกเป้ เกือบเกือบนี่แหละดินที่ว่าดินยุบไปก็แบบนี้แหละ ที่ดูดคนเข้าไปเนี่ย เสียหนุ่มเมาแล้วพี่เออเมาไอ้อะไรนะ สองแปดห้า สองแปดห้าเป็นเหตุ สวัสดีคนหนองบัวโคราชครับสวัสดีตาน้อยดอยอ่างขางครับ เก้าแสนรวมเครื่องเสียงด้วยไหมโอ้ยเก้าแสนรวมเครื่องเสียงก็ไม่ได้อะไรตัว ขายอะไรทำไมเก้าแสนรวมเครื่องเสียงขายไม่ได้หรอก เครื่องเสียงเขา จ่ายต่างหากครับ เครื่องเสียงเขาจ่ายต่างหากนะครับผม โอ้ถ้าเก้าแสนรวมเครื่องเสียงโอ้ย คนวิ่งซื้อตรึมเลยแล้ว ขายดีเลยแล้วเก้าแสนรวมเครื่องเสียง สวัสดีทอดศักดิ์เทิดศักดิ์ สวัสดีใจใจรักครับ สวัสดีเดอะเบสโมบาย สวัสดีเดอะเบสโมบายสวัสดีชัยใจรักสวัสดีหนุ่มเอ็ม ปิดไฟหน่อยลูกพี่ <coughs> แสงจ้ามากเลย หนาวไหมโอ้อากาศเริ่มเย็นแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วครับข้าวก็ไม่มีกิน สวัสดีสวัสดีไม่รู้คืนนี้จะขึ้นหรือเปล่าถ้าไม่ขึ้นก็พรุ่งนี้เช้าอีก คอแห้งวะพี่ อยากได้แบบเป็นกระป๋องนะ มีไหมเป็นกระป๋องอ่ะ เจเจม อยากได้แบบกระป๋องยาวๆไหม ไอเราก็ไม่มีตังค์ด้วยดิ ตังค์ก็ไม่มี ไม่มีตังค์สักบาทเลยเนี่ย มีตังค์อยู่ห้าร้อยเติมน้ำมัน หมดเกลี้ยงเลยเสี่ยเจมทักไปบอกรถจมโอ้ เหยียบมาประมาณสองร้อยครับ เหยียบมาประมาณสองร้อยครับงานนี้ น้ำมันเกลี้ยงเลย ระวังดินถล่มเด้อตรงนั้นน่ะออกออกออก ไอ้เสี่ยเจมโทรมาหรือเปล่าสั่งเบียร์กระป๋องหน่อยใช่ไหม ดวงดาวแห่งความรักสวัสดีครับ ลูกพี่จะกลับยังไงอ่ะ ทางพังหมดแล้วครับตอนนี้ น่าจะเดินอ้อมไปทางนู้นครับ เดินอ้อมได้อยู่ ได้สระลูกหนึ่งครับเสี่ยจิม ได้สระลูกใหญ่ด้วย กำลังไปซื้อแจ้ว <laughs> แหมดูลูกพี่ไปยืนนี่เดี๋ยวก็ลงอีกเลยนี่ รอชม งานด่วนครับเย้ วันนี้ได้กี่เที่ยวเสี่ยเจมส์ สวัสดีหนึ่งเฉยๆสวัสดีกิติพงศ์ครับผม อยู่ใกล้ไม่ได้ดินดินถล่ม นี่ครับเถ้าแก่ใหญ่ครับ เถ้าแก่ใหญ่เถ้าแก่ใหญ่เริ่มหนาวแล้วครับตอนนี้ ภาพชัดโอ้ถ้าไม่ชัดจะปิดไลฟ์นะ เถ้าแก่ใหญ่เราชิวๆครับ ไม่ซีเรียสครับ น่าจะได้อยู่มั้งประมาณสามสิบเที่ยว เจ็ดร้อยยี่สิบชัดโอ้ขอบคุณครับผมภูริพัฒน์ เอาไปวิ่งดินทำคลิปก่อนได้ครับผมก่อนส่งลูกค้าผมต้องเอาไปวิ่งดินก่อนครับดูว่ามันจะขึ้นบ่อไหวหรือเปล่า ได้เห็นตอนวิ่งดินแน่นอนครับ อีกอีกหลายวันอยู่ครับเพราะว่าต้องทำเครื่องเสียงด้วยนะครับ เครื่องเสียงประมาณห้าหมื่นครับ จานชูเจอช้างป่าใหญ่มากโอ้อันตรายเด้ออยู่แถวนั้นมีแต่ช้างอ่ะ ถ้าไม่ถึงก็ประมาณยี่สิบเที่ยวครับ ติดตามรับชมคลิปทางช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผม ผมไม่ได้ไลฟ์จนจบนะครับผมเดี๋ยวจะเก็บแบตไว้ครับ ก็สวัสดีช่างเก่งครับผมบนอะไรหน้าเฟซครับ ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ช่างเก่ง บนหน้าเฟซแบบโอ้ <laughs> ใครไปทำอะไรเนาะ ใครไปทำอะไรช่างเก่งฮะ บอกผมมาเดี๋ยวผมจัดการให้ ประจำเดือนไม่มาโอ้หนออย่าปะเตนเฮ้ย ถอนยังถอนยัง มามามาช่วยกู้รถหน่อยเร็ว เอา ที เอฟ อาร์ มาวินหน่อยบายรีบไปไหนบาย เอา ที เอฟ อาร์ มาวินขึ้นหน่อยแล้ว อะไรเครดิตไม่ดีกู้ไม่ได้อะไร ไม่ใช่ถุงทองอ่ะทักษะ ขุนทอง เองพิมพ์ให้มันถูกหน่อย อืม เดี๋ยวไปหาพี่ประมาณสิบแปดสิบเจ็ดสิบแปดเดี๋ยวไปหาครับ เดี๋ยวจะพาไปงาน เดี๋ยวจะพาไปงานใหญ่ ไปเปล่า ให้ผมไปกู้ แต่ผมกู้ไม่ได้ อ๋อ เครดิตไม่มี ติดบูโรเหรอ <laughs> ไม่ใช่กู้เงินเป้ กู้แมคโคร โอ้ย ยับจะนาบ กู้แมคโคร ไม่ใช่กู้เงิน เอ๊ะเหรอ สวัสดีครับพี่เบิร์ดครับ เสี่ยเบิร์ด สวัสดีเสี่ยเบิร์ดครับ ได้สระลูกหนึ่งแน่นอนครับ ได้เบียร์ยังยังเลยครับ ยังไม่ได้ครับ ถ้าได้ก็จบไลฟ์เลยครับ เพราะว่าไม่มีมือ ไม่มีมือถือกระป๋องเบียร์ครับ ถ้าเบียร์มาก็จบไลฟ์เลยครับ พอไปดูคลิปเอาเด้อ จานออสโอ้ย จานออสมากู้ไมโครหน่อยเร็ว คันนี้จมครั้งที่สองแล้วครับ ปีนี้ เอ๊ะเดี๋ยวไลฟ์ใหม่ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่ กินเบียร์ก่อน เดี๋ยวไลฟ์ใหม่ ถ้าเบียร์มาเดี๋ยวไลฟ์ใหม่ กินเบียร์หมดเดี๋ยวไลฟ์ใหม่ ครับ โอเคครับผม ซันเดย์ถอนถอนซันเดย์ โอ้ฮิตาชิคันนี้นี่ไม่มีโหลดเลยครับ แจ๋วอยู่ดิ เออใช้ได้เลยครับ รถเสียฟาร์มครับ รถเสียฟาร์ม มาแล้วครับ นี่ครับ เอามาเยอะแท้
เขาให้เอาเหรอ
โอ้ เดี๋ยวโอเคโอเคเดี๋ยว จบไลฟ์ก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ